สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นความหวังสูงสุดของวงการฟุตบอลไทยในยุคนี้เลยก็ว่าได้ แบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับ จากดาวรุ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู่กำลังหลักทีมชาติ แล้วก็ตอนนี้ไปหาประสบการณ์ที่ยุโรปแล้วด้วย
ค่ะ เรียกว่าเป็นเส้นทางที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะสำหรับศุภณัฏฐ์
ใช่ครับ จุดเด่นเขาเยอะมาก ความเร็ว ความมั่นใจ การจบสกอร์ที่แบบคมกริบเลย แล้วก็ถูกยกให้เป็นอนาคตเป็นความหวังของเราจริง ๆ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันครับ ตั้งแต่เด็กๆที่ศรีสะเกษเลย เข้าอะคาเดมี่บุรีรัมย์สถิติต่างๆ ที่น่าทึ่ง การก้าวสู่ทีมชุดใหญ่จนถึงทีมชาติ
คือการตามดูพัฒนาการของนักเตะดาวรุ่งแบบนี้มันไม่ใช่แค่ดูว่าเก่งขึ้นยังไงนะคะ แต่เราจะได้เห็นการเดินทาง การเรียนรู้ แล้วก็ที่สำคัญคือการรับมือกับความกดดันมหาศาลตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญไม่แพ้พรสวรรค์เลยค่ะ
ศรีสะเกษ ตอนนั้นแบงค์อายุประมาณ 5 ขวบเองครับ ภาพจำคือเห็นพี่ชายแท้ๆ เช็คสุภโชคสารชาติเล่นบอลอยู่กับเพื่อนๆ พี่ๆแถวบ้าน ริมถนนเลย ก็เลยแบบอยากไปเล่นด้วย แค่นั้นเลยครับ อยากสนุกกับพี่ไม่ได้คิดอะไรไกล
อ๋อ จุดนี้สะท้อนเรื่องแรงบันดาลใจใกล้ตัวได้ดีเลยนะคะ การมีพี่ชายเป็นไอดอลหรือแค่เห็นคนรอบข้างเล่นกันเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆของนักกีฬาหลายคนเลย มันเป็นเหมือนเชื้อไฟเล็กๆ ที่แบบเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ครับ แล้วความชอบมันก็ค่อยๆ ชัดขึ้น ตอนอายุประมาณ 9 ขวบ แบงค์เคยให้สัมภาษณ์ว่า เริ่มรู้สึกขาดไม่ได้ละ คือถ้าวันไหนไม่ได้เตะบอลนี่จะรู้สึกหวงโหวว่างๆเลย ตอนนั้นก็เริ่มเดินสายแข่งบอลเด็กตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ถึงจะยังไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมาก แต่ที่น่าสนใจคือเขายังประตูได้เรื่อยๆ นะครับ
อันนี้บ่งบอกสัญชาตญาณบางอย่างนะคะ แม้จะยังไม่เก่งมาก แต่ยิงได้เรื่อยๆ นี่น่าสนใจ
แล้วแรงบันดาลใจจากพี่ชายก็กลับมาอีกครั้ง ตอนที่พี่เช็คได้เข้าบุรีรัมย์อะคาเดมี่ไปก่อน อันนั้นกลายเป็นเป้าหมายชัดเจนขึ้นมาเลยสำหรับแบงค์ คืออยากตามพี่ไปเล่นฟุตบอลที่นั่นให้ได้ จนอายุ 12 ก็ได้ไปคัดตัวครับ มีเรื่องเล่าจากเจ้าตัวเลยนะ คือตอนไปคัดเนี่ยไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะต้องติด แค่อยากไปลองดู ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ปีหน้าค่อยมาใหม่
ค่ะ ทัศนคติแบบนี้ดีนะคะ คือไม่กดดันตัวเองจนเกินไป อาจจะทำให้เล่นได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น เหมือนกับว่าปลดปล่อยศักยภาพออกมาได้เต็มที่เพราะไม่มีความกลัวว่าจะพลาดมาบั่นทอน
ครับ และก็ติดจริง ๆ ด้วย แต่พอเข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่แล้วเนี่ย ความจริงมันไม่เหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่ ไอ้เป้าหมายที่อยากจะเล่นบอลกับพี่เช็คทุกวันในสนามซ้อม มันไม่ใช่ละ เพราะตอนนั้นพี่เช็คถูกดันขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้ว
อ้าว กลายเป็นว่าเป้าหมายเดิมมันขยับหนีไปอีกขั้นเลยสิคะ ต้องพยายามมากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ แล้วการเป็นน้องชายนักเตะที่กำลังขึ้นชุดใหญ่เนี่ย มันก็มาพร้อมแรงกดดันเหมือนกัน ตอนอายุยังไม่ถึง 15 เลยครับ มีช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยดีในสนามซ้อมหรือแข่งเนี่ย เขาเคยได้ยินเพื่อนร่วมทีมเยาวชนด้วยกันนี่แหละ พูดลับหลัง ประมาณว่าสงสัยติดทีมเพราะใช้เส้นพี่ชายอะไรแบบนั้น
โอ้โห คำพูดแบบนี้เจ็บปวดนะคะสำหรับเด็กอายุเท่านั้น
เจ็บใจโกรธมากครับ แต่โชคดีที่ได้คุยกับโค้ช โค้ชก็บอกว่า เอ็งไม่ต้องไปสนใจหรอก หน้าที่เราคือทำผลงานในสนามให้ดี พิสูจน์ด้วยฝีเท้า เดี๋ยวพวกมันก็หยุดพูดไปเอง
คำแนะนำนี้ดีมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนความโกรธเป็นพลังบวกได้ถูกจุด นี่คือบททดสอบทางใจที่สำคัญมากเลยนะคะ นักเตะดาวรุ่งหลายคน โดยเฉพาะคนที่มีพี่น้องอยู่ในวงการเดียวกันเนี่ย มักจะเจอเรื่องเปรียบเทียบ เรื่องเส้นสาย การที่เขาเปลี่ยนคำดูถูกเป็นแรงผลักดันได้นี่ แสดงว่ามีความมุ่งมั่นเกินวัยจริง ๆ ค่ะ
แล้วเขาก็พิสูจน์จริง ๆ ครับ โดยการแบบระเบิดฟอร์มยิงประตูในระดับเยาวชนเป็นกอบเป็นกำเลย ว่ากันว่าเป็นหลักร้อยประตูเลยนะ จนไม่มีใครกล้าพูดเรื่องเส้นพี่ชายอีก แล้วผลงานตรงนี้แหละที่ไปเตะตาผู้ใหญ่ จนได้รับโอกาสแบบไม่คาดฝันเลย
โอกาสอะไรเหรอคะ
ถูกเรียกขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอนอายุแค่ 14 ปีเองครับ
โห 14 เองเหรอคะ ทำไมเร็วจัง
ใช่ครับ คือตอนนั้นทีมชุดใหญ่มีกองหน้าเจ็บหลายคนพอดี ผู้จัดการอะคาเดมี่เดินมาบอกเองเลย ตอนแรกแบงค์ยังนึกว่าโดนอำเล่นอยู่เลยนะ
<laughs> ไม่แปลกใจเลยค่ะ อายุแค่นั้นอยู่ๆได้ขึ้นชุดใหญ่
ความรู้สึกแรกที่ลงไปซ้อมกับพวกรุ่นพี่ทีมชาติ พวกต่างชาติเก่งๆนะครับ เจ้าตัวบอกว่ากลัว รู้สึกตัวเองตัวเล็กนิดเดียว ความเร็วบอล ความเข้มข้นมันคนละเรื่องกับที่เคยเจอในทีมเยาวชนเลย ช่วงแรกๆก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่น กลัวทำพลาดทำบอลเสีย
ใช่ค่ะ ความแตกต่างมันมหาศาลจริง ๆ ฟุตบอลเยาวชนกับฟุตบอลอาชีพระดับท็อปเนี่ย โดยเฉพาะทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ทั้งความฟิต ร่างกาย สปีดบอล การตัดสินใจ แท็กติก มันซับซ้อนกว่าเยอะ การที่เด็กอายุ 14-15 ต้องขึ้นมาเจอระดับนี้ทันที มันท้าทายมาก
แล้วคนที่มาช่วยปลดล็อกความกลัวนี้ได้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ พี่ชายแท้ๆ พี่เช็คสุภโชคนั่นแหละ เดินเข้ามาคุยมาให้กำลังใจ บอกประมาณว่า ไม่ต้องกลัว เล่นแบบของเราไป พี่เองตอนขึ้นมาใหม่ๆ ก็เป็นแบบนี้ทำให้เต็มที่พอ
คำพูดง่ายๆ แต่มาจากพี่ชายที่เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน มันน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ช่วยได้มากเลยครับ หลังจากนั้นไม่นาน ประวัติศาสตร์ไทยลีกก็ถูกเขียนขึ้นใหม่เลย วันที่ 26 เมษายน 2561 บุรีรัมย์เจอโคราช ศุภณัฏฐ์มีชื่อสำรองครั้งแรก เจ้าตัวบอกแค่เห็นชื่อก็ดีใจสุดๆแล้ว ไม่คิดว่าจะได้ลง พ่อแม่ก็มาดูเกมนั้นด้วย ตั้งใจมาดูพี่เช็ค แต่กลายเป็นได้เห็นทั้งสองคนเลย
แล้วก็ได้ลงจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ นาที 90 plus 2 ถูกส่งลงสนามไปจริง ๆ สร้างสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ลงเล่นไทยลีกเลย ด้วยวัย 15 ปี 8 เดือน 22 วัน แต่มีมุมน่ารักๆคือ เขาแอบเสียดายนิดหน่อยเพราะคนที่เปลี่ยนออกคือพี่เช็ค เลยอดเล่นด้วยกันวันนั้น
อ๋อ ฮ่าฮ่าเข้าใจเลยค่ะ แต่การได้เดบิวต์ตั้งแต่อายุเท่านี้มันคือสัญญาณความเชื่อมั่นจากสโมสรที่สูงมากๆแล้วนะคะ
ใช่ครับ แต่ความฝันที่อยากเล่นกับพี่ในสนามก็เป็นจริงในอีกไม่ถึงเดือนต่อมา เกมเจอ Air Force คราวนี้ได้ลงตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลย ได้วิ่งคู่กับพี่เช็คในสนามจริง ๆ เหมือนที่ฝันไว้ตอนเด็ก
แล้วเป็นไงคะ ฟอร์มการเล่น
ๆ เหมือนบทหนังเลยครับ เกมนั้นแหละที่เขาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ยิงคนเดียว 2 ประตู
โห สุดยอด
กลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ยิงประตูได้ในไทยลีกด้วยวัย 15 ปี 9 เดือน 25 วัน จบเกมเนี่ยพี่เช็คเดินมากอดคอแซวเลย โอ้โห ยิง 2 ลูกเลยเหรอวะ ยิงเยอะกว่าพี่อีกนะ
<laughs> น่ารักมากค่ะ บรรยากาศคงดีมากๆเลย การทำลายสถิติซ้อนๆกันแบบนี้ มันตอกย้ำเลยว่าไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่คือพรสวรรค์จริง ๆ บวกกับความกล้าความมั่นใจที่มาเร็วมาก
ครับ หลังจากนั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่บุรีรัมย์คว้าแชมป์เยอะมาก ไทยลีก 3 สมัยติด FA คัพลีกคัพ ไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพ ข้อมูลจากแหล่งหนึ่งบอกว่าลงเล่นให้ชุดใหญ่ไป 143 นัด ยิงไป 32 ประตูก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะสำหรับคนที่เริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยในทีมระดับนี้
การได้แชมป์ต่อเนื่องตั้งแต่อายุน้อยๆนี่สำคัญมากนะคะ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า winning mentality หรือทัศนคติของผู้ชนะ เรียนรู้ว่าต้องทำยังไงทีมถึงจะสำเร็จ
ไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับ ใน ACL AFC Champions League เขาก็ทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ยิงได้อีกเหมือนกัน ตอนนั้นอายุ 16 ปี 8 เดือนเอง เกมที่ไปเยือนปักกิ่งกัวอานปี 2562
สถิติเยอะจริง ๆ ค่ะเด็กคนนี้
ผลงานพวกนี้ส่งให้ชื่อเสียงดังไปไกลเลยครับ ปี 2019 สื่อใหญ่อย่าง The Guardian ของอังกฤษ จัดให้เป็นหนึ่งใน 60 ดาวรุ่งน่าจับตามองของโลก หรือ Next Generation 2019
โหได้อยู่ร่วมกับพวกอันซูฟาตี้ คามาวิงกาเลยเหรอคะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ครับ แล้วปีเดียวกันก็คว้าดาวรุ่งยอดเยี่ยมอาเซียนของ AFF Awards ด้วย
การได้รับการยอมรับจากสื่อต่างประเทศระดับนี้ มันช่วยยืนยันศักยภาพว่าไม่ได้เก่งแค่ในบ้านเรา แต่มีแววไประดับโลกได้จริง ๆ
ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาเป็นมูลค่าทางการตลาดครับ ล่าสุดพฤษภาคม 2568 Transfermarkt ประเมินค่าตัวไว้ 1.2 ล้านยูโร ก็ประมาณ 45 ล้านบาท กลายเป็นนักเตะไทยมูลค่าประเมินสูงสุดไปแล้ว แซงหน้ารุ่นพี่ในทีมชาติหลายคนเลย
ค่ะ มูลค่าที่สูงขึ้นนี้ก็สอดคล้องกับพัฒนาการ ทั้งผลงานกับสโมสร ประสบการณ์ทีมชาติที่มากขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะการได้ไปเล่นในยุโรปอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลย
พูดถึงทีมชาติ ผลงานในสีเสื้อช้างศึกนี้ก็เด่นมาตั้งแต่เยาวชนเลยครับ U16 U19 U23 ยิงเยอะมาก อย่างตอน U19 นี่เคยยิง 4 ลูกใส่บรูไนยิง 5 ลูกใส่นอร์เทิร์นมาเรียนาโหดมาก
สัญชาตญาณดาวยิงชัดเจนแต่เด็กเลยนะคะ
ครับ และก็ยังเป็นเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยสุดที่ยิงได้ในศึกชิงแชมป์เอเชีย U23 รอบสุดท้ายตอนปี 2563 ที่เราเป็นเจ้าภาพด้วย อายุแค่ 17 นิด ๆ เอง
อ๋อ จำได้ค่ะ เกมนั้นไทยชนะบาเรน 5-0
ส่วนทีมชุดใหญ่เนี่ยถูกเรียกติดค้างแรกยุคโค้ชนิชิโนะตอนกันยายน 2562 อายุแค่ 16 ปีกว่าๆเอง
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ได้โอกาสมากขึ้นเรื่อยๆ
ผลงานที่น่าจะติดตาที่สุดช่วงหลังก็คือ คัดบอลโลก 2026 ที่ยิง 2 ลูกชนะสิงคโปร์ แล้วก็ลูกสำคัญสุดๆ คือลูกยิงตีเสมอเกาหลีใต้ 1-1 ที่โซล อันนั้นเป็นคนแรกในรอบ 26 ปีเลยนะ ที่ยิงเกาหลีใต้ชุดใหญ่ได้
ใช่ค่ะ ประตูนั้นมีความหมายมาก มันไม่ใช่แค่แต้มในสนาม แต่มันแสดงให้เห็นพัฒนาการที่ชัดเจนของเขา ทั้งความนิ่ง การหาช่อง การตัดสินใจ แล้วก็ความแข็งแกร่งที่เห็นชัดว่าดีขึ้นมาก สู้กับกองหลังระดับเอเชียได้ดีขึ้น ซึ่งหลายคนก็มองว่านี่เป็นผลจากการไปเล่นยุโรป
ใช่เลยครับ มาถึงเรื่องประสบการณ์ยุโรปกันบ้าง หลังจากมีข่าวอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็ได้ไปจริง ๆ เริ่มจากไปทดสอบฝีเท้ากับเลสเตอร์ซิตี้ปลายปี 65 แล้วก็เซ็นสัญญากลางปี 66 แต่ว่าติดเรื่อง Work Permit ที่อังกฤษ เลยถูกส่งยืมตัวไป OH ลูเวนที่เบลเยียมก่อนในฤดูกาล 2023-24
ค่ะ แม้จะยืมตัว แต่ก็เป็นก้าวสำคัญในการปรับตัวกับฟุตบอลยุโรปนะคะ
ครับ มีข้อมูลจากสื่ออย่างไทย PBS เขาตามเรื่องนี้อยู่ บอกว่าเห็นพัฒนาการที่จับต้องได้หลายด้านเลยนะ จากการไปเบลเยียม อย่างแรกคือร่างกายแข็งแกร่งขึ้น กล้ามเนื้อหนาขึ้นชัดเจน มาจากการดูแลเรื่องโภชนาการที่เข้มงวด มีตรวจเลือดดูสารอาหารด้วย แล้วก็การซ้อมที่เน้นความแข็งแรง
อันนี้สำคัญมากค่ะสำหรับการเล่นในยุโรปที่เน้นการปะทะ ความเร็ว การมีร่างกายที่ดีจะช่วยให้ยืนระยะได้ดีขึ้น ป้องกันเจ็บได้ด้วย
นอกจากร่างกายก็มีเรื่องเซนส์บอลที่ดีขึ้นด้วย ที่ลูเวนก็ใช้ข้อมูลวิเคราะห์ผู้เล่นละเอียดมาก บอกจุดอ่อน จุดแข็ง การยืนตำแหน่ง การวิ่งตอนไม่มีบอล ซึ่งมันช่วยให้แบงค์เข้าใจแท็กติกดีขึ้น รู้ว่าจังหวะไหนควรวิ่ง ควรอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เหมือนที่พี่ตุ๊กปิยพงศ์เคยพูดไว้นะคะ ว่าการไปเล่นลีกสูงๆ มันไม่ใช่แค่เจอคู่ต่อสู้เก่งขึ้น แต่ได้เรียนรู้วิธีคิด การตัดสินใจภายใต้ความกดดัน ซึ่งจะยกระดับตัวเองได้มากเพราะกลับมาช่วยทีมชาติก็จะเห็นความแตกต่าง
ถ้าดูสถิติกับลูเวนปีแรก ข้อมูลถึงมีนาคม 67 อาจจะยังไม่ได้ลงเยอะมาก 9 นัด ส่วนใหญ่สำรอง รวมๆ100กว่านาที ยิงไป 1 ประตู มีส่วนร่วมกับประตูอื่นบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปรับตัวที่ดีครับ เพราะย้ายไปกลางซีซั่นด้วย ต้องแข่งกับคนที่อยู่มาก่อน
ค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
มีประเด็นหนึ่งที่อาจจะสงสัยกัน คือตอนต้นปี 2024 ที่มีคัดโอลิมปิก U23 ทำไมไม่มีชื่อศุภณัฏฐ์ ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่บอกตรงกันว่า ตอนนั้นเขามีอาการเจ็บรบกวนพอดี แล้วก็มันไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าดี สโมสรลูเวนเองก็กำลังลุ้นพื้นที่บอลยุโรปในรอบเพลย์ออฟเขาก็เลยมีสิทธิ์ไม่ปล่อยตัวมาได้ครับ
อ๋อค่ะ เรื่องการปล่อยตัวนอกฟีฟ่าเดย์นี่เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลอาชีพนะคะ สโมสรต้องมาก่อนในบางสถานการณ์ก็เข้าใจได้ค่ะ
มองไปข้างหน้า เป้าหมายส่วนตัวของแบงค์ยังชัดเจนครับ คือติดทีมชาติชุดใหญ่สม่ำเสมอ แล้วก็พาทีมไปบอลโลกให้ได้ โดยเฉพาะอยากทำฝันนี้ให้เป็นจริงร่วมกับพี่ชาย พี่เช็ค ที่ตอนนี้ก็อยู่ต่างแดนเหมือนกันที่ญี่ปุ่น
เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่และน่าเอาใจช่วยมากๆค่ะ
เขายังเคยพูดเรื่องวินัยไว้น่าสนใจเลยนะ บอกว่า วินัยสำคัญมาก เรามีสิ่งล่อใจเยอะ ต้องหักห้ามใจ คิดถึงเป้าหมายไว้ ถ้าเผลอไปทำไม่ดีมันกระทบอนาคตเรา จะเลือกทำเหรอ
โอ้โห ความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะ เกินวัยจริง ๆ แต่ก็มีอีกมุมเรื่องความคาดหวังจากแฟนบอลนะคะ ที่คุยกันเยอะ อย่างในพันทิปก็มีคนเป็นห่วงว่า การถูกตั้งความหวังไว้สูงมากตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย มันอาจจะกดดันเกินไปเป็นดาบสองคมได้ การปล่อยให้เขาค่อยๆ โตไปตามสเต็ป เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อาจจะดีกว่าการเร่งหรือคาดหวังความสมบูรณ์แบบตลอดเวลา
เป็นมุมที่น่าคิดครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าณตอนนี้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาคือคนที่แฟนบอลไทยฝากความหวังไว้มากที่สุดคนหนึ่งจริง ๆ ด้วยพรสวรรค์ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งในไทยในเอเชีย ทีมชาติแล้วก็ยุโรปทำให้เชื่อว่าเขายังพัฒนาไปได้อีกไกล เป็นกำลังสำคัญของเราในอนาคตแน่นอน สรุปแล้วเส้นทางของศุภณัฏฐ์เหมือนตา จากเด็กน้อยที่ศรีสะเกษสู่นักเตะทำลายสถิติในไทยลีก ติดทีมชาติตั้งแต่เด็ก สร้างชื่อในเวทีนานาชาติ ไปยุโรปแล้วก็แบกความหวังของคนไทย เป็นเรื่องราวการเดินทางที่น่าติดตามมากๆครับ
ค่ะ ถ้าจะให้ตั้งข้อสังเกตทิ้งท้าย ก็น่าจะเป็นคำถามว่า อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดหลังจากนี้ ที่จะปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของเขาออกมาได้จริง ๆ จากการปรับตัวในยุโรปให้สมบูรณ์ การพัฒนาแท็กติก หรือการรักษาความมุ่งมั่น สภาพจิตใจให้แกร่งพอรับความกดดัน แล้วเรื่องราวของเขาทั้งช่วงที่ดี ช่วงที่ต้องฝ่าฟัน มันจะเป็นแรงบันดาลใจหรือบทเรียนให้น้องๆ รุ่นหลังได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าติดตามดูต่อไปค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้ติดตามจริง ๆ ครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวของแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตา วันนี้ก็คงต้องจบลงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ